สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับ นั่งอยู่ที่ บริเวณเขื่อนลำปาวนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ อยู่ ออกจากฝั่งมาประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรครับ บริเวณที่ผมอยู่ นะครับ เป็นบริเวณที่ ฤดูน้ำลดนะครับ จะเห็น ดินนะครับโผล่ขึ้นมาก็สามารถที่จะลงมาได้นะครับ เมื่อนี้ผมก็ลงมาเบิ่งการโจมสะดุ้งนะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องที่หาปลาอยู่เขื่อนลำปาว ถ้าเป็นฤดูน้ำหลากนะครับ บริเวณนี้ก็สิน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมสูงเลยนะครับ ลงมาบ่ได้นะครับ แต่ว่านี่เดือนเมษาพฤษภานะครับ สามารถที่ขี่รถลงมาได้ นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ก็พาพี่น้องลงมาเบิ่งวิถีชีวิต ตอนนี้สิกลับขึ้นไปแล้วครับ ผมก็พาพี่น้องนะครับขี่รถ ไปตาม บ่แม่นถนนครับ ไปตาม บริเวณเขื่อนลำปาวที่ดินโผล่ขึ้นมายามน้ำลดนี่แหละครับ นี่ครับก็สิขี่เลาะน้ำไปเลยครับ รถสามารถวิ่งได้ครับ ดินยังแข็งอยู่แต่ว่าถ้าฝนตกลงมานะครับก็แล่นบ่ได้นะครับ นี่ฝนยังบ่ตกนะครับ ผมก็ลงมาได้ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องนะครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ นี่คือบริเวณเขื่อนลำปาว ฤดูน้ำหลากนี่น้ำที่ท่วมสูงเลยเด้ครับนี่ลงมาบ่ได้ครับ เดิมบริเวณนี้ก็สิเป็นที่ ตั้งของบ้านนะครับ อยู่สองหมู่บ้านคือบ้านผักกาดหญ้า นะครับกับบ้านด่านนะครับสองหมู่บ้าน นะครับก่อนที่ตั้งเขื่อนลำปาว หมู่บ้านด่านนะครับกับหมู่บ้านผักกาดหญ้าอยู่บริเวณนี้ นะครับ พอสร้างเขื่อนลำปาวแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นสร้างเขื่อนลำปาว นะครับเมื่อสร้างเขื่อนแล้วน้ำจะท่วมนะครับ ก็ต้องย้ายบ้านนี้นะครับ ก็เหลือแต่เป็นบริเวณโน่นบ้านเก่านะครับบริเวณแถวนี้ อยู่บริเวณนี้นะครับก็สิมองไปก็จะเห็นองค์พระมหาธาตุเจดีย์นะครับวัดพุทธนิมิตภูข่าว บ้านนาศรีนวล อำเภอสหัสขันธ์นะครับ นี่คือมองจากบริเวณเขื่อนนะครับที่น้ำลดแล้วนะครับ ดินที่โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นถนนเก่านะครับ แต่สมัยที่ก่อนสร้างเขื่อนลำปาวนะครับ เป็นถนนไปบ้านผักกาดหญ้านะครับ เมื่อย้ายบ้านนี้แล้วนะครับ แต่ว่าถนนก็ยังอยู่ครับ เวลาน้ำท่วมก็ใส่บ่ได้นะครับ เวลาน้ำลดนะครับ พี่น้องชาวบ้านก็กลับมาใส่คือเก่านะครับ มีการปรับปรุงเป็นบางส่วนนะครับ มองไปก็จะเห็นน้ำในเขื่อนลำปาวครับ เป็นบรรยากาศที่ดีเลยครับนะครับ เป็นบริเวณเขื่อนลำปาวที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เป็นฤดูน้ำหลากบริเวณนี้น้ำที่ท่วมหมดครับลงมาบ่ได้นะครับ เมื่อนี้เป็นเป็นน้ำลดครับ ผมก็สามารถขี่รถนำถนนเก่านี่ลงมาได้นะครับก็ขี่พาพี่น้องลงมาเบิ่งนะครับนี่ครับเป็นน้ำเขื่อนลำปาวครับยังมองเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีพี่น้องนะครับ มายกย่อนะครับ หรือโจมสะดุ้งนะครับ ในน้ำนะครับนั่นที่โจมเป็นแถวนะครับเดี๋ยวเบิ่งสวยงามเลยนะครับ เป็นการหาปลาในเขื่อนลำปาวนะครับ ในยามน้ำลด รถปิกอัพนะครับ มาจอดหาปลาครับนี่คือบริเวณเขื่อนลำปาวนะครับ ที่กว้างใหญ่ไพศาล ในฤดูน้ำหลากนะครับ เดือนมิถุนาสิงหากันยาตุลานี่ลงมาบ่ได้หรอกครับ บริเวณนี้น้ำที่สูง น้ำท่วมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีนาเมษาพฤษภาน้ำสิลด มากับยายติ๊กครับนี่ครับเป็นถนนเก่าทางกับขรุขระพอสมควรครับ วิ่งรถเร็วก็บ่ได้นะครับ เป็นถนนที่พี่น้องใส่ยามน้ำลดนะครับ ใส่ไปหาปลาใส่ไปเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ หรือใส่ไปปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวหน้าปังก็ยังใส่ได้อยู่ครับถนนเส้นนี้ เป็นถนนสีมีมาแต่ก่อนสิสร้างเขื่อนนะครับ เป็นถนนที่ไปหมู่บ้านผักกาดหญ้า นะครับ หมู่บ้านดานนะครับ หลังจากสร้างเขื่อนแล้วน้ำท่วมก็ต้องย้ายบ้านนี้นะครับ แต่ว่าถนนยังอยู่ครับย้ายแต่บ้านนี้ นะครับ นี่ถนนยังอยู่ครับที่ผมกำลังวิ่งรถอยู่นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับ ที่ ดำรงชีวิตอยู่ในเขื่อนลำปาวนะครับ ของบ้าน โคกใสนะครับ ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และบ้านค่ำค่านะครับ ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และก็มีพี่น้องที่อื่นบ้างครับที่มาหา ป่าในเขื่อนลำปาวนะครับ ก็ที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับ ลงไปยังน้ำเขื่อนลำปาว ด้านขวามือก็สิเป็นป่านะครับ เป็นต้นไม้ยลาบยักษ์ครับ ที่เกิดในเขื่อนลำปาว นะครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับ ก็ลองขี่รถหรือลองชมเบิ่งนะครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับของพี่น้องชาวเขื่อนนะครับ ในการหาปลา นะครับทำมาหากินในเขื่อนลำปาวนะครับ การทำนาปังนะครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นต้นว่าเลี้ยงเลี้ยงควายนะครับ ส่วนมากจะเป็นควายนะครับ แล้วก็มีวัวบังนะครับ บริเวณเขื่อนลำปาวบริเวณนี้คือบ้านโคกใสนะครับนี่ผมใกล้สิฮอดแล้วบ้านโคกใสตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บริเวณนี้เวลาน้ำหลากน้ำก็ได้ท่วมทุกปีนะครับท่วมหมดเลยครับบริเวณนี้ นี่ครับด้านบนก็สิเฮ็ดนาปังครับ เรียกว่าเป็นนาในเขื่อนลำปาวนะครับ นี่ก็สิเป็นกระท่อมพักนะครับของพี่น้องนะครับที่มาเลี้ยง วัวเลี้ยงควายนะครับ หรือปลูกปลูกนาปังครับบริเวณแถวนี้ นี่ครับเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าสามารถหลบแดดหลบฝนได้ครับ ผมยังอยู่ถนนที่เข้าไปบ้านโคกใสนะครับ บ้านโคกใสตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผมลงมาจากหมู่บ้านโคกใสก็ไกลพอสมควรครับลงไปในเขื่อนนี่ก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ เป็นถนนพิที่พี่น้องนะครับ ไปทำมาหากินนะครับ ใส่วิถีชีวิตในเขื่อนลำปาวนะครับ อันนี้ก็สิเป็นเขาหน้าปังนะครับ พี่น้องสิเห็นมีธงมีผูกถุงพลาสติกผูกเสื้อผูกหยังห้อยเต็มอยู่ครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าผูกไว้เฮ็ดหยังนะครับ เอาเสื้อขาดส่งขาด ถุงพลาสติกเสื้อเก่ามาห้อยไว้นะครับ อยู่บริเวณเฮ็ดหน้าปังนี่ครับ เต็มอยู่นี่ครับส่งเก่านี่ครับ อันนี้เป็นการห้อยไว้นะครับ เพื่อการไล่นกนะครับ เพราะว่าเขาหน้าปังเวลาเป็นร่วงนะออกร่วงแล้วนี่ นกสิมากินครับ นี่เป็นเถียงนานะครับ อยู่ข้างทาง ของพี่น้องเจ้าบ้านโคกใสนะครับ ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับ ผมขึ้นบริเวณนี้ก็เป็นถนนที่ขรุขระนะครับ เป็นถนนที่สูงขรุขระนะครับ วิ่งบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ เพราะว่าเป็นหลุม ผมเห็นต้นตาลนะครับ อันนี้เป็นต้นตาลนะครับ ต้นตาลตะโนดนะครับ ที่ยังมีให้เบิ่งอยู่ครับ มองดูแล้วก็สวยงามครับ ต้นตาลตะโนดอยู่กลางทุ่ง
ไปไส
ครับ
ไปไส
ไปหา อั่น ควายครับ
โอ้เลี้ยงควายอยู่นั่นบ่ที่หลายๆอยู่หั่นบ่
ครับ
เอาที่เห็นพ่อบ่ที่ขี่มอไซค์ไล่อยู่หั่นน่ะ
ครับ
โอ้ฮะมีสิบโตน่ะ
หลาย
ห้าสิบโต
ครับ
โอ้คือคือบ่เห็นเนี่ยมันไปทางใดลงไปทางใด
ลงไปทางใต้ครับ
โอ้อยู่บ้านโคกใสนี่บ่
ครับ
โอ้ครับอันนั้นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นตึกแหบ่
ครับ
โอ้เอาเอาครับครับ
ครับเมื่อกี้ก็คุยกับน้องนะครับ สิไปไล่ควายนะครับ เลี้ยงควายไว้อยู่ที่เขื่อนลำปาว อันนี้ยังเป็นเขื่อน อันนี้ยังเป็นเขตเขื่อนลำปาวอยู่เลยครับนี่นะครับ อยู่บ้านโคกใสนะครับ ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมขี่เข้ามาจากกลางเขื่อนบุญแล้วครับนี่สิเข้าบ้านโคกใสครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็น วิวทิวทัศน์นะครับที่ น่าเบิ่งครับยามเวลาน้ำลด หรือพี่น้องสิเบิ่งยามเวลาน้ำหลากก็ได้ครับ อันนี้เป็นต้นตาลนะครับ ต้นตาลเดียว อยู่ผู้เดียวที่สูงเลยครับนี่ เพราะว่าบ่มีผู้ใดมาเทียบนะครับ สูงชะลูดเลยนะครับ เป็นต้นตาลครับ อยู่ต้นเดียวครับ สูงชะลูดเลย
บริเวณนี้ก็สิเป็นเขื่อนน้ำท่วมทั้งหมดครับนี่ นะครับ บริเวณลงไปนี่ นะครับที่ผมพาพี่น้องลงไปเบิ่งเมื่อกี้นะครับที่ขี่รถขึ้นมาคือในนี่เป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำของเขื่อนนะครับ แม่นหมดครับน้ำฮอดพี่แหละครับขึ้นมาฮอดพี่ได้ครับพี่ มองมองผมย่างอยู่นี่แหละครับ น้ำที่ขึ้นมาฮอดพี่ นะครับฮอดถนนท่วมเลยนะครับถ้าเป็นฤดู สิงหากันยาน้ำที่ท่วมถึงพี่ครับบ้านหลังนี้ก็สิ น้ำเกือบที่ท่วมครับบ้านหลังนี้ นะครับ นะเมื่อกี้ผมพาพี่น้องลงไปพูนครับประมาณสักสามกิโลเนี่ยนะครับ นะครับประมาณสักสามกิโล ที่พาพี่น้องลงไปเบิ้ง นะครับเป็นหมู่บ้านเก่าที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ผมก็ไปถ่ายอยู่พูนแหละครับขึ้นมา ประมาณสักสามกิโลสองกิโลสามกิโลครับ นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่น้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดือนพฤษภาคมนะครับ น้ำเขื่อนลด ดินกระทิโพ นะครับ ที่จริงเขตเขื่อนทั้งหมดครับนี่บริเวณที่ผมยืนอยู่นี่นะครับน้ำที่ขึ้นฮอดพี่แหละครับ อ่าขึ้นฮอดพี่ครับพูนครับขึ้นฮอดมองก้นรถผมจอด นี่ครับเป็นเขาหน้าปัง นะครับเฮ็ดเขาหน้าปัง นะครับนะที่เห็นเป็น ธงเป็นเสือเป็นหลายๆนั่น เป็นภูมิปัญญานะครับของพี่น้อง อ่าที่เฮ็ดหน้าปังนะครับที่เฮ็ดหน้าปัง เฮ็ดเพื่อไล่นกเลยครับไล่นก นกมากินเขานะครับนกที่ เอาผ้าเอาธงเอาหยังไปมัดไว้นะครับ นี่ครับเป็นภูมิปัญญาบ้านๆนะครับ